วันที่ 9 ธันวาคม BBC Sport รายงานว่า คริสเตียโน โรนัลโด้ ดาวเตะซูเปอร์สตาร์ของอัลนาเซอร์ สโมสรจากซาอุดิอาระเบีย ได้ลงเล่นเกมที่ 1,200 ในฟุตบอลอาชีพของเขา พร้อมด้วยการยิง 1 ประตู และทำ 1 แอสซิสต์ในเกมที่อัลนาเซอร์เอาชนะอัลริยาด 4-1 ก่อนหน้านี้โรนัลโด้มีสถิติลงเล่นฟุตบอลในลีกอาชีพครบ 1,000 นัดกับยูเวนตุสในลีกซีเรียอา อิตาลี เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ ปี 2020 ส่วนนักเตะที่ได้รับการยอมรับว่าเป็นผู้ครองสถิติลงเล่นฟุตบอลระดับอาชีพมากที่สุดในโลกก็คือ ปีเตอร์ ชิลตัน อดีตผู้รักษาประตูทีมชาติอังกฤษ ที่ลงเล่นด้วยจำนวน 1,387 นัด ในช่วงปี 1966 ถึง 1997 โดยจำนวน 1,200 นัดเกมของโรนัลโด้แบ่งเป็นการเล่นกับสโมสรและทีมชาติดังนี้ สปอร์ติ้งลิสบอน 31 นัด Manchester United 346 นัด เรอัลมาดริด 438 นัด ยูเวนตุส 134 นัด อัลนาเซอร์ 46 นัด และทีมชาติโปรตุเกส 205 นัด ปัจจุบันโรนัลโด้ในวัย 38 ปี นำเป็นดาวซัลโวของซาอุดีโปรลีกในผลงาน 16 ประตูจากการลงเล่น 15 เกมในฤดูกาลนี้ และมีส่วนพาอัลนาเซอร์รั้งอันดับ 2 ของลีก ตามหลังจ่าฝูงอย่างอัลฮิลาลอยู่ 7 แต้ม